ใครที่อยากบอกกับคุณว่าเขารักคุณเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนคนนั้นหน่อยนะคะ ว่าจะ ตรงกับคนที่คุณนึกถึงหรือเปล่านะคะ ใครที่รักคุณเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม 6ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนคนนี้อาจจะมีอายุเยอะกว่าคุณนะคะ หรือว่าคุณทั้งสองคนอาจจะเป็นคนเก่าของกันและกันไปแล้วนะคะ ควีนถือไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนเก่งคนฉลาดมุ่งมั่นตั้งใจขยันทำงานนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าเป็นตำแหน่งที่เป็นผู้นำแล้วนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะอายุเยอะกว่าคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คุณทั้งสองคนอาจจะ หาทางออกไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไปต่อไม่ได้ อาจจะ มีทางตันนะคะ เลยไปต่อกันไม่ได้นะคะ ทำไมเขาถึงอยากบอกว่าเขารักคุณเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาน่าจะมีทางตันนะคะ ก็เลยต้องบอกว่าแม้ว่าจะเลิกลาจากกันไป คุณก็ยังเป็นคนที่เขารักอยู่เสมอนะคะ เรามาดูกันต่อเนาะ มีการแยกทางจากกันไป มีความไม่เข้าใจนะคะ มีความไม่ลงรอย หันหลังให้การเดินจากกันไปนะคะ แล้วก็ใครบางคนอาจจะมีการบล็อกการติดต่อสื่อสาร หรือว่าถ้าไม่บล็อกกันก็คือหยุดพูดหยุดคุยกันไปเลยนะคะ จากที่คุยกันอยู่ก็ตัดชึบลงไปเลยเนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็น The Fool นะคะ The Fool ก็คือความรักอิสระนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การพร้อมไปลุยกับสิ่งที่ท้าทายที่อยู่ข้างหน้านะคะ 5 เหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ มีความแตกต่างนะคะ อาจจะมีปัญหาด้านการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ ควีนถือดาบนะคะ ความมีอีโก้ มีฟอร์ม มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอเนาะ แล้วก็ สี่ดาบนะคะ เป็นการพักใจเว้นระยะนะคะ ถ้าคุณกับเขาตัดขาดความสัมพันธ์กันมา ไม่น่าจะนานเท่าไหร่นะคะ เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นไม่นานมากเนาะ ถ้าเป็นแผลก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าตกสะเก็ดจนเป็นแผลเป็นนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีความรักนะคะ แต่ว่าความต่างทำให้หาตรงกลางด้วยกันไม่เจอนะคะ คนหนึ่งเป็น The Fool ที่อยากได้ความเป็นอิสระ คนหนึ่งเป็นควีนถือดาบที่อยากได้ความชัดเจน ความตรงๆ มีความเป็นเผด็จการ มีการบังคับด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกโดนมัดเหมือน8ดาบตรงนี้ก็ได้ ขยับเขยื้อนไม่ได้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณทั้งสองคนต้องเลิกลาจากกันไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเว้นระยะพักใจให้พื้นที่การได้ถามใจตัวเองนะคะ ได้ปรับตัวเอง ได้คิด ได้ทบทวนตัวเอง แล้วก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เขาอยากบอกกับคุณว่าเขารักคุณเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แม้ว่าความสัมพันธ์จะจบลง หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ไม่ได้คุยกัน แยกย้ายจากกัน เว้นระยะจากกัน เขาก็ยังคงรักคุณเสมอนะคะ